3, 2, 1.
It's like you put mud on your face.
มันเอาโคลนมาทาหน้าอย่างเงี้ยเหรอแข็งแรงจังเลยลูกใครเนี่ย วิว เมื่อกี้ท่าอะไรอะเนสเก ตอนนี้วันนี้เรามาทำอะไรคะลูก
I'm getting ID.
เพราะหล่าจะแม่ไผ่พาเพราะหล่ามา ถ่าย บัตรประชาชนใหม่ค่ะเป็นเปลี่ยนจากบัตรประชาชนเด็กเป็นบัตรประชาชนของผู้ใหญ่แล้วค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาทำ identity card ใช่ไหมลูก ที่เป็นของผู้ใหญ่ค่ะ ไปเข้าไปดูกันข้างในนะคะ แต่ว่าอาจจะถ่ายตอนที่ทำบัตรประชาชนไม่ได้เนาะ
ก่อนที่จะเข้าไปติดต่อขอทำบัตรประชาชนนะคะ เราก็จะต้องมีรูปติดบัตรเนี่ยมาด้วยเนาะ แต่ว่าวันนี้แม่ไผ่กับน้องพอล่าเราไม่ได้มีรูปติดบัตรมาด้วยอะค่ะ รูปพื้นหลังขาวดำ ก็เลยจะต้องมาใช้บริการเจ้าเครื่องนี้ค่ะ ก็คือเครื่องถ่ายรูปติดบัตรนั่นเอง ซึ่งทางเมืองเขามีให้บริการนะภายในที่ว่าการเมือง ซึ่งเจ้าเครื่องนี้ค่ะ ใช้ไม่ยากเลย เข้าไปตอนแรกก็คือกดจ่ายตังก่อนเลยพอจ่ายตังเสร็จเครื่องก็จะบอกว่าให้เราทำอะไรบ้าง เราจะต้องถอด accessory ออกให้หมดนะ ถอดตุ่มหู ถอดสร้อยออกให้หมด นั่งหลังตรง เสร็จแล้วก็มองไปที่กล้อง <laughs> ซึ่งน้องพอลล่าเนี่ยเป็นหน่วยกล้าตาย น้องพอลล่าขอเลือกทำก่อน ของน้องพอลล่าเนี่ยออกมารูปสวยใช่ น่ารักเชียว
<laughs>
แม่ชอบมากเลยค่ะ รูปสวยมาก
อ่ะหนูคลิกเลยค่ะ โอเค แล้วไหนดูไหนดู
ทีนี้ พอเห็นรูปน้องพอลล่าสวยแล้วแม่ก็อ่ะไหนๆก็มาแล้วก็เลยถือโอกาสถ่ายรูปติดบัตรไปด้วย เพราะว่า แม่ไผ่เนี่ย พาสปอร์ตไทยอ่ะหมดอายุแล้ว เดี๋ยวจะต้องเข้าไปต่อพาสปอร์ตไทยที่สถานทูตไทย ก็เลยว่าอ่ะงั้นถือโอกาสถ่ายรูปติดบัตรไปด้วยเลย ไหนๆก็มาละจะได้ไม่ต้องเสียเวลา แต่แม่คาดคิดผิดไปนิดนึง เพราะว่าเจ้าเครื่องนี้ค่ะ เขาน่าจะออกแบบมาสำหรับให้ฝรั่งผิวขาวๆถ่ายแต่พอคนไทยมาถ่ายเนี่ย คนละเรื่องเลยค่ะ เพราะว่าพอถ่ายออกมาปุ๊บ ลูกถึงขนาดร้องทักว่า แม่ ทำไมแม่หน้าน้ำตาลขนาดนั้น
Yeah, it looks okay.
แม่ก็เออจริงด้วยทำไมแม่หน้าน้ำตาลแม่หน้าเหลืองขนาดนั้น มันเหลืองมากค่ะคุณผู้ชมรูปที่ถ่ายออกมา เครื่องน่าจะตั้งมาประมาณว่าให้ถ่ายให้ฝรั่งผิวขาวๆที่อมชมพูอ่ะถ่ายแล้วถ้าเกิดไม่ใส่แสงอะไรลงไปเนี่ยมันจะซีดใช่ไหมคะ เครื่องก็คงตั้งให้ใส่แสงสีเหลือง แสงสีน้ำตาล แสงอมเหลืองๆ ทีนี้พอเราคนเอเชียเราเหลืองอยู่แล้ว
Your face looks so
พอยิ่งสาดแสงสีเหลืองเข้าไปอีก
ทำไมหน้าแม่มันดูแบบน้ำตาลน้ำตาล
แสงแบบอุ่นๆเข้าไปอีก ออกมาหน้าน้ำตาลหน้าเหลืองเหมือนคนเป็นดีซ่านเลยค่ะ
ดูเหลืองมากเลยลูก ดูสิดูหน้าแม่กับลูกทำไมหน้าแม่ดูเหลืองงั้นนะเพราะล่ะ
I don't know. It's so weird.
I look weird.
It's like you put mud on your face.
<laughs> มันเอาโคลนมาทาหน้าไงล่ะ
Yes.
หน้ามันดูเหลืองมากเลย เหมือนคนเป็นโรคดีซ่านยังไงไม่รู้เนี่ยแปลกดี อ่ะ เสียไปเท่าไหร่นะเมื่อกี้ลูก 6 ยูโรใช่ไหม
For one, so it's actually 12.
อือหือลูกเนี่ยแผ่นละ 6 ยูโร ค่าเสียหายทั้งหมด 12 ยูโร เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้เวลาในการทำประมาณ 10 นาที ถ่ายรูป 5 นาที ถ่ายรูปในตู้ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ทำบัตรประชาชนไม่ถึง 5 นาที เจ้าหน้าที่คีย์ข้อมูลเสร็จแล้วก็บอกว่าอีกประมาณ 2-3 week เนาะก็จะเสร็จเนาะใช่ไหมคะ เดี๋ยวเขาจะมีจดหมายส่งไปที่บ้านให้เรา เขาจะส่งโค้ดไปให้ที่บ้านนะคะ แล้วก็เราก็เอาโค้ดนั้นมารับบัตรประชาชนใหม่ของน้องพอล่า แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าบัตรประชาชนใบแรกเนี่ย gratis ก็คือฟรีค่ะ ไม่เสียตังค์เนาะ ส่วนใบที่สองถ้าจะมาทำบัตรประชาชนใบที่สองค่อยเสียตังค์เนาะ บัตรประชาชนใบแรกยังไม่เสียตังค์ใช่ไหมคะ
Yeah, the first time it's free.
โอเค ดีใจไหมได้บัตรประชาชนใหม่แล้ว
Okay.
<laughs> โอเค แต่รูปแม่เหลืองมากเลยวันเนี้ยถ่ายรูปมา <laughs> เหลืองมากเลยนะคะลูก หน้าแบบซีดมากเลย ไม่เป็นไรค่ะ
Yeah.
<laughs> เดี๋ยวว่ากัน กลับบ้านกันนะ
Okay.
โอเค
Yeah.
Enjoy นะครับ ขอให้สนุกนะลูก <laughs> วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่น้องนิวจะไป container park กับ daddy ค่ะ daddy ให้ไปลองดู โตแล้วช่วย daddy ทำงานได้แล้วป.6 จะขึ้นม.1 แล้วครับ ไปแล้ว เอาของไปทิ้งรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วค่ะเนี่ย <laughs> ทำความสะอาดบ้านไปเรื่อย กิกาบู กิกาบู บูบูบู เก่งจังเลย เก่งจังเลยลูกใครนะ ลูกแม่นี่เอง เก่งที่สุด ช่วย daddy รื้อพื้นเหรอลูก พื้นเก่าใช่ไหมลูก
Pas voorzichtig, hè, Paula.
ระวังนะลูก เดี๋ยวโดนหัวกันนะ
Niels is the same anyway.
ระวังนะ โอ้ยคืนนี้หลับฝันดีแน่ๆ หลับฝันดีแน่ๆ ลูกแม่ <laughs> ย้อนไปไกลกว่านั้นหน่อยลูก พื้นเก่าก็ออกหมดแล้ว พ่อลูกช่วยกันวันนี้ค่ะ เจาะพื้นเก่าออกหรือพื้นเก่าออก เตรียมเอาขนไปกองไว้ข้างล่างค่ะ เตรียมเอาไปทิ้ง เตรียมใส่คอนเทนเนอร์วันพุธที่จะถึงนี้ เดี๋ยวคุณบาสจะสั่งคอนเทนเนอร์มาให้แม่กับลูกขนเศษอิฐเศษพื้นเศษปูน ใส่ในคอนเทนเนอร์ หางานมาให้ลูกกับเมียทำจริงๆ พอนะพ่อ เด็กๆ นี่ภาคพื้นดินค่ะ พนักงานภาคพื้นดินค่ะ พนักงานภาคพื้นดิน
Dat is goed. Goed idee.
เก่งจังเลย ลูกแม่ เก่งที่สุด แม่หายไปไม่กี่ชั่วโมงไปซื้อของในเมือง กลับมาพ่อลูก รื้อพื้นเสร็จแล้ว มาแล้ว ถ้ามองจากข้างในบ้านออกไปนอกหน้าต่างนะคะ หลังบ้านจะเป็นสวน ที่เห็นสีขาวๆฝั่งนู้นก็คือฝั่งบ้านใหม่เนาะ นี่แหละค่ะ ซึ่ง ฝั่งที่แม่ไผ่ยืนอยู่นี่คือฝั่งบ้านเก่านะคะ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งบ้านใหม่ค่ะ ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อยดี ค่อยๆทำไป ใกล้เป็นจริงแล้วค่ะ ใกล้เสร็จแล้วบ้าน มาแอบถ่ายพ่อลูกค่ะ พ่อลูกทำงาน แอบถ่ายจากไกลๆ วัยรุ่นเขิน ลูกครับถุงมือลูก
Throw them. Throw. You could just throw them.
เก่งจังเลย วันนี้ทำคนเดียวข้างล่าง ให้แม่ไปเปลี่ยนชุดมาช่วยไหม
No, it's fine. This is almost the last one.
เหรอ
This is the second to last one.
พี่พอหลักก็ไม่อยู่แล้ว พี่พอหลักก็ไปส่ง ไอพี่พอหลักก็ไปนอนที่บ้านเพื่อนละ นิสเกิดทำคนเดียวเลยวันเนี้ย เก่งที่สุด เก่งมากๆ แข็งแรงจังเลยลูกใครเนี่ย วิว <laughs> ลูกครับดึงขากางเกงลงดีๆหน่อย
I can't. It's too small.
กางเกงมันเล็กแล้วเหรอ
It's always been too small.
วันนี้น้องนีลส์มี แข่งฟุตบอลค่ะ แต่ว่าเป็นการแข่งในบ้านก็คือแข่งที่คลับค่ะวันนี้ ไม่ได้ออกไปเยือน แข่งในบ้านก็ คือปกติแม่จะต้องพาน้องนิวส์ไปแข่งอะเนาะตามไปเชียร์แต่ว่าวันนี้แม่ก็มีภารกิจที่จะต้องช่วย daddy ขนอิฐใส่คอนเทนเนอร์ค่ะ ก็เลยให้น้องนิวส์ปั่นจักรยานไป แข่งเองนิวส์ก็โอเคไหมอ่ะ ปั่นจักรยานไปแข่งเอง ไม่โกรธใช่ไหมอะลูก นิสกะไม่โกรธแม่นะ
A bit.
A bit ทำไมโกรธ a bit ล่ะ
I want to be lazy.
เดี๋ยวสิ อย่าเพิ่งไปจุ๊บแม่ก่อน
Why?
จุ๊บก่อน จุ๊บละไปโชคดีนะ do your best นะครับ
Oh.
ค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยต้องให้น้องนิวส์ปั่นไปแข่งเองแต่เขาก็โอเคค่ะ แม่ก็เดี๋ยวจะเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วออกมาช่วย daddy ขนอิฐใส่คอนเทนเนอร์ ซากุระต้น เนี่ยค่ะที่ถนนก็บานแล้วช่วงสปริงซากุระก็บานแล้ว <laughs> Belgium ก็มีซากุระเหมือนกันนะ
But you have to throw it on the furthest side of the container.
Side.
No. Street side.
There.
Wherever, full length. Because if I do like this, I have to throw it on this side.
Yeah. Oh, this piece. หมดลูกจะลุกปะเนี่ย โอ้ย
So strong.
My back. เป็นยังไงบ้างครับ
Good.
Good เหนื่อยไหม
Mm-hmm.
อือฮึโอ้ เราได้แข่งเยอะไหมเนี่ยวันเนี้ย ฮะ
1.5 quarters.
1.5 quarter แล้ว play what position?
1.5 quarters, that's it.
Bits.
Strikers.
Striker.
Yeah.
อ่าฮะแล้วเป็นไงผลการแข่งขันเป็นไงครับ
Hungry.
Hij roept nog een keer naar Bert ook.
Okay.
ผลการแข่งขันเป็นยังไง 5-0
Yeah.
<laughs> ไม่เป็นไรแพ้ก็ไม่เป็นไรแต่ลูก Did you do your best?
Yeah.
ลูกทำดีที่สุดแล้วเนาะ
Ja.
Mm-hmm.
โอเคอ่ะไปตามพี่เบิร์ดหน่อยไปเร็วบอก
Dat is goed, hè.
Yeah.
ลงมาช่วยหน่อยนะ
อันนี้เป็นของเล่นใหม่ของแม่ค่ะ กำลังเห่อเลยค่ะ ช่วงนี้เห่อมากๆ เครื่องบดกิ่งไม้เพิ่งซื้อมาใหม่ได้ไม่กี่วัน เห่อมากๆเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นเศษของกิ่งสนที่แม่ไผ่บดด้วยเครื่องบดกิ่งไม้แล้วนะคะ ก็จะ ประมาณนี้ค่ะ ละเอียดประมาณนึงแหละ แต่ถ้าเป็นกิ่งเล็กๆก็ตัดไม่ขาดเหมือนกัน อีกอย่างกิ่งนี่คือพอดีว่าวางกองไว้ตรงนี้เป็นอาทิตย์แล้วค่ะ โดนฝนโดนอะไรมันก็เลยจะมีความแบบชุ่มน้ำหน่อย กิ่งก็จะมีความเหนียวๆนิดนึง ตัดออกมาก็เลยจะเนี่ยค่ะ อาจจะไม่ละเอียด แต่ว่ากิ่งที่ใหญ่ๆนะคะ ก็ตัดออกมาละเอียดได้ประมาณนึงอะค่ะ ก็โอเคนะ เครื่องบดกิ่งไม้ที่ซื้อมาใหม่ <laughs> โอเคอยู่เหมือนกันค่ะ ใช้ได้ดีอยู่นะ ใช้ได้ดี เมื่อกี้ท่าอะไรอะนิสเกอร์ เมื่อกี้นิสเกอร์เต้นท่าอะไรครับ ฮะ อ่ะใกล้หมดแล้วสู้ๆ ใกล้สะอาดแล้วหน้าบ้านอะ ตอนนี้เวลาประมาณกี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้เวลา 4 โมงเย็น Woo! What time did we start? What time did you start this morning?
7:30.
You start 7:30. Daddy มาเริ่มทำคนเดียวตอน 7 โมงครึ่ง ส่วนแม่ออกมาช่วยทำประมาณ 9 โมง
The bags.
แล้วก็ลูกๆก็มาเรื่อยๆมาช่วยกัน น้องนิวส์มาช่วยตอนบ่าย เนี่ยค่ะ หน้าบ้านโล่งแล้ว <laughs> มีที่สำหรับให้ลงอุปกรณ์ในการทำบ้านต่อไป ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว คอนเทนเนอร์
De seatbed,
ก็จะเต็มแล้วค่ะ
Die
พอเต็มแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องโทรไปบอกให้บริษัทเจ้าของคอนเทนเนอร์นี่เขามาเอาไปทิ้งให้ค่ะ
Ook de waterslag.
ว้าว โล่งแล้ว It looks good daddy <laughs> อุ้ยเหยียบ <laughs> เหยียบถุงนี่อีกแล้ว <laughs> It looks good โอ้หน้าบ้านโล่งขึ้นเยอะเลยค่ะ สะอาดขึ้นเยอะเลยอ่ะ <sighs> แต่ว่าหญ้าหายไปเลยค่ะ เพราะว่า เมื่อก่อนนี่เคยมีหญ้าเขียวเขียวหมดเลยค่ะหญ้าเขียว แต่ทีนี้พอเราทำบ้านเนาะ เศษอิฐเศษปูนต่างๆ แล้วก็โยนลงมาทิ้งลงมากองไว้ตรงหน้าบ้าน ทับถมหญ้าเป็นปีก็หญ้าก็ตายอะค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็คงเกิดมาใหม่ <laughs> พอละให้มันลงคอนเทนเนอร์หน่อยสิลูก <laughs> Yeah, mine too. <laughs> สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ละค่ะ Holiday Easter Holiday ใกล้จะหมดแล้ว วันนี้เป็นวันเสาร์ วันเสาร์สุดท้ายของ Easter Holiday และวันจันทร์เด็กๆก็ต้องกลับโรงเรียนค่ะ เปิดเทอมเหมือนเดิมละนั่นละค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมเนาะ ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้แม่ไผ่และเด็กๆ แล้วก็ daddy เราลากันไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย